เวลาที่เขานึกถึงคุณ เขามักจะนึกถึงเรื่องอะไรในตัวคุณนะคะ คลิปนี้เนี่ยเป็น random นะ มาเช็ค energy พลังงานกันนะ ถ้า energy ตรงก็ไปฟังกันต่อนะคะ ไหนขอเช็ค energy พลังงานกันหน่อยนะคะ เป็นอะไรยังไงบ้างคะ โอเค ขออีกสัก2ใบ energy พลังงานของตัวคุณในช่วงนี้เหมือนน่าจะอยู่ในสถานการณ์ของคนที่ ปล่อยวางอะไรได้มากขึ้น ปล่อยวางอะไรได้เยอะขึ้น บางคนอยู่ในสถานการณ์ที่ กำลังเดินออกมาจากอะไรบางอย่าง อาจจะมีการโยกย้าย มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง บางคนย้ายงาน ย้ายที่อยู่อาศัย อย่างนี้ก็เป็นไปได้ บางคนเนี่ยมีการ move on จากความสัมพันธ์เก่าๆ ความสัมพันธ์เดิมๆนะคะ บางคนเนี่ย อาจจะมีการย้ายกลับไปอยู่ บ้านเกิดที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะ energy จากไพ่มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จบสิ้นบทเรียนเดิม มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เหมือนหลังจากนี้มันจะดีขึ้นนะคะ แสงสว่างกำลังรออยู่อะไรทำนองนั้นนะคะ โอเค มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเวลาที่เขานึกถึงคุณเนี่ย เขามักจะนึกถึงเรื่องอะไรในตัวคุณ เขามักจะนึกถึงอะไรคะ เขามักจะนึกถึงความ popular ของคุณ เขามักจะนึกถึงเสน่ห์ของคุณ เขามักจะนึกถึงความที่ บางคนอาจจะเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปอะ ชอบกล้อง ชอบถ่ายรูป ชอบแบบว่าเซลฟี่ตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะ เขาอะมักจะรู้สึกว่าตัวคุณน่ะมีเสน่ห์มากๆ เวลาเดินผ่านใครเนี่ย หรือว่าเดินไปตรงไหนก็มักจะมีคนให้ความสนใจคุณอยู่เสมอ นะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย น่าจะ energy นะ น่าจะหมายถึงคนเก่าๆอะที่คุณกำลังแบบมัน pop up ขึ้นมาในหัวคุณในตอนนี้อะน่าจะเป็นคนเก่าๆ เขาคนนี้เนี่ยเวลาที่เขานึกถึงคุณนะคะ เขามักจะนึกถึงความแบบความ popular เนาะอย่างที่บอกไป เขานึกถึง energy ของคนที่ มีความเย็น มีความสบายๆ คุณน่าจะต่างจากคนอื่นๆ ต่างยังไง อย่างเช่นนะคะ สมมติว่า คนอื่นๆที่เขาเคยเจอมาเนี่ย น่าจะแบบชอบเที่ยวทะเล ชอบไปอะไรที่มันแบบว่าเป็นวิวสวยๆงามๆ ชอบความสะดวกสบาย แต่ว่าคุณไม่ คุณชอบความลำบาก คือชอบความลำบากในที่นี้หมายความว่าชอบเดินป่า ชอบแบกเป้ ชอบไปแบบว่า เดินป่า เข้าป่า ชอบเดิน ชอบกิจกรรม adventure ชอบกิจกรรมอะไรที่รู้สึกว่ามันได้ปลดปล่อยพลังงานของตัวคุณ ตรงนี้แหละมันคือเสน่ห์ของตัวคุณ เสน่ห์ของคุณคือความต่างจากคนอื่นๆนะคะ ความต่างการที่ไม่ได้เหมือนคนอื่น ถ้าอย่างเช่นว่าสมมุติคุณเป็นผู้หญิงเนาะ คุณก็จะมีความแมนนะคะ คุณก็จะมีความแบบ ความต่างจากผู้หญิงคนอื่น ที่ผู้หญิงคนอื่นอาจจะชอบเที่ยวทะเลเนาะอย่างที่บอกไป แต่คุณชอบภูเขา ชอบน้ำตก ชอบการเดินป่า นะคะ อันนี้คือการยกตัวอย่างนะ แต่ว่าถ้าเป็นคุณผู้ชายนะ พี่ๆผู้ชายมาดูคลิปนี้เนี่ย เขามักจะนึกถึงความโดดเด่นจากตัวคุณ เขามักจะรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ย บางคนอาจจะไม่ได้เป็นคนหล่อขนาดนั้น แต่ว่า มีเสน่ห์ อาจจะมีเสน่ห์เกี่ยวกับเรื่องของการพูด เวลาที่แบบ มีการทำกิจกรรมอะไรบางอย่างที่ มันเหมือนแบบ ขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย มันดูเท่ดี เวลาที่คุณ ได้ทำกิจกรรมบางอย่างเล่นกีตาร์อย่างเงี้ยดูหล่อดูดีขึ้นมาอะไรประมาณนี้ค่ะ แบบ คือจากปกติที่อยู่เฉยๆก็ปกตินะก็เฉยๆแต่พอมีได้ทำบางอย่างกิจกรรมบางอย่างเนี่ยมันทำให้คนรอบข้างหรือว่ามันทำให้คุณหรือมันทำให้เขาอะค่ะ รู้สึกว่า โอ้คนนี้ดูมีเสน่ห์จังอะไรอย่างนี้นะคะ ขออีกสัก3ใบเนาะเวลาที่เขานึกถึงคุณเนี่ยเขามักจะนึกถึงเรื่องอะไรในตัวคุณ มักจะนึกถึงความโดดเด่น จากตัวคุณเนี่ยบางคนเนี่ยน่าจะหมายถึงคนที่ popular มากๆมักนึกถึงแบบการดูแลตัวเองการดูแลคนรอบข้างการที่แบบใส่ใจคนรอบข้างอะค่ะ การที่ตัวคุณเนี่ยเวลาที่คุณทำอะไรคุณไม่ได้นึกถึงแค่ตัวเองคุณมักจะใส่ใจคนรอบข้างเสมอๆนะคะ